เฮ้ยโทรโทรโทรบอกดาบตีอะไรดิ โทรบอกใครดิ
เฮ้ยเบอร์อะไรอ่ะ
ใครมีเบอร์ดาบตีดาบตีเบอร์ดาบตีอยู่บนไอ้เนี่ยบนบอร์ดอะ โอ้ยแล้วรถแม่งมาอะไรกันแรงๆกันเลยอะ
โอ้ยแล้วไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย เฮียมีใครหยุดเลยสัตว์ โทรบอกดาบตีดิ
โทรอยู่
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นแบบโห เฮ้ยแล้วดูรถแม่งวิ่งมาแต่ละคันดิ ไอ้เหี้ย
ยังยังไม่มีอะไร
มึงจอดดิโอ้โหไม่มีใครจอดเลยสัตว์เลย เฮ้ย
เออช่วยกันไหม
เอ้ยรถนี่ฝางให้เลยเว้ย
เออมา
รถปูนฝางให้เว้ย
ใจอ่ะโอ๊ย มันไม่ได้ขวางเรามันจะเลี้ยวโอ๊ย
ฝางให้ต้องฝางให้ดิ
น่ะหน้ามันจะเลี้ยวเข้าไป
โอ้ยเฮียนึกว่าจะช่วย ไม่มีใครลงไปช่วยเลยไงวะเนี่ย
เออว่า คือไอ้มอเตอร์ไซค์ไม่ก็ยืนมองทำไมมันไม่ไปช่วยวะ
เฮ้ย มอไซค์อะมอไซค์ต้องช่วยกันดิเฮ้ยไอ้เหี้ยเก่งขั้นขาวหืมสัตว์ใส่มาเต็มเกียร์
ตำรวจก็เลยอยู่เหรอว่า
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะฮัลโหลค่ะเออเกิดเหตุฉุกเฉินมีเหตุฉุกเฉินนะคะตรงตรงสะพานตรงแยกแหลม ข้ามท่าเรือแหลมฉบัง
สะพานอะสะพานข้ามอะสะพานข้ามแยกแหลมฉบังฝั่งขาเข้ากรุงเทพ เชี่ยเอ้ยน่ากลัวว่ะ
ฮัลโหลค่ะมีเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะมีรถชนกันนะคะ
มีคนเจ็บมีคนเจ็บนอนอยู่ไม่มีใครช่วยเลย
ค่ะที่โรงพยาบาลแยกท่าเรือแหลมฉบังนะคะ
บนสะพานขาเข้ากรุงเทพ
ค่ะ แค่นี้ค่ะ มันเย็นชาจังวะ
เฮ้ยพี่โอ๊ตไอ้คันนั้นมันชนปะวะ
ไอ้คันนั้นไปไหนแล้ววะ
เออ ไอ้ห่า
เราไม่เห็นเหตุเห็นแต่เสียงเอี๊ยดว่า
จะไอ้นี่สักหน่อย
เฮ้ยเก่งขั้นขาวช่วยแล้ว
นอนนิ่งมากเลยอ่ะ
นี่พี่ว่าคันนี้ป่ะ
คนไหน
ไอ้คันนี้ป่ะเนี่ย
คันดำนี่เหรอ
ไม่ใช่คันเนี่ย
กระบะวะ
กระบะคันสีน้ำเงินเนี่ย ดูไฟท้ายดิ
หนักใช่ไหม
เขามาชนนางเอียดอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ แต่พี่ฝนเห็นป่ะตอนที่เรา